แต้มแรกมาแล้วครับ จัดแล้วจัดแล้ว ขออภัยบ่ได้ถ่ายทำ เพราะว่าบ่มีโตหนีบกล้องครับผม ก็เลยถือโทรศัพท์ถ่ายบ่สะดวกครับผม ขอโทษหลายๆครับ เดี๋ยวที่พยายามหาซื้อโตหนีบกล้องมาหนีบถ่ายทำอยู่ครับ ตอนนี้บ่มีเงินซื้อโตหนีบกล้องครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ จัดมันแล้ว กับตอกของนี่ครับ ตอกน้าสมชายครับ อยู่ชัยภูมิครับ คอนสานครับผม เพิ่นให้รีวิวให้เบิ่งครับ ออกมาแต้มแรกจัดแล้วครับผม เฮ็ดแล้วก็ออกมาเลยครับนี่ ตอกไผ่ตงครับนี่ สวยๆครับ ไม้ยังเขียวๆอยู่เลยครับ ทันได้แห้งดีปานใด เฝ้าเฮ็ดให้เพิ่นครับ แต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปลดหนูก่อนครับผม ครับ แล้วแต้มแรกก็มาครับ ตอกน้าสมชายคอนสานครับ คอนสานชัยภูมิ รีวิวมาแล้วครับผม เสียงสุดยอดเลยครับ เสียงตอกคู่นี้ครับผม ขนาดไม้ทันได้แห้งดีเด้ครับเนี่ย สั่นเบาๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ สั่นประมาณนี้ครับ บ่ต้องจำเป็นต้องสั่นแฮงครับ สั่นหนู สั่นแฮงหนูบ่ค่อยออกหรอกครับ ตอนนี้ค่อยหนูคานใส่ดีๆครับผม มาแบบเชื่องๆเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ ตอกน้าสมชายคอนสานชัยภูมิ มันสุด ออกมาก็จัดแต้มแรกแล้วครับผม ถ้าเสียงได้หนูก็เข้าเร็วครับผม ตอกเสียงมันได้ เสียงที่หนูต้องการ เสียงของปีกแมลงครับผม หนูต้องการ ปีกแมลงปอดังรัวๆ แป๊ดๆๆๆ ตอกผมมันสิอ่อนๆนะครับผม มันอ่อนหนูครับผม ตอกอ่อนผมขอแจ้งครับผม มันสิอ่อนๆนะครับผม มันบานเบลอเบลอเบลอนะ มันดีครับ อันที่ตอกที่มันบาน มันสิสั่น มันสิเสียงเป็นธรรมชาติดีครับ บ่ต้องไปสนใจเรื่องที่ว่ามันสั่นแล้วบานเบลอเบลอครับผม แฮงบานแฮงดีครับผม เสียงมันสิเป็นธรรมชาติ ท่านมีแต่ว่าโอ้ยตอกมันคือบานแท้ ท่านบ่เข้าใจครับ เสียงอันตอกมันบานครับเสียงมันได้ครับผม เสียงมันเหมือนธรรมชาติขนาด เอาครับรุ่นแต้มต่อไปครับผม โอ้แต้มสามมาแล้วครับไต่หญ้ามาเลยครับ โอ้โหไต่ทั้งหญ้ามาเลยครับตัวนี้ ยิ่งสวนเลยครับ กำลังใส่สวยเลยครับแต้มที่สามแต้มที่สองไม่ได้ทายครับ อ้าวแต้มที่สามครับจัดไป จัดไปจัดไป สามแต้มมาเด้อนะสมชาย สมชาย ตัวกำลังสวยๆครับเนี่ย เดี๋ยว เจิมให้มันหมานเลยสุดยอด เดี๋ยวมืออื่นจัดตรงแล้วครับผม เอาแค่นี้เด้อนะสมชายเอ้ย ชั่วโมงเดียวพอ เพราะว่าผมมีงานเหลาต่ออีกครับผม ต้องกลับไปเหลาต่ออีก จัก6 ทุ่มค่อยดีนอนครับผม วันนี้เอาชั่วโมงเดียวก็พอละสามตัวนี่ ครับผมหมันแล้วครับจวด เดี๋ยวของนาสมชายคอนสานชัยบุ ไอชัยภูมิครับผม เรียบร้อยครับผมขอจบคลิปแค่นี้ครับเพราะว่าต้องมีงานเราต่ออีกครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับผม